ขอเปลี่ยนโหมดนะคะมากันที่โมเมนต์สุดน่ารักกันหน่อยค่ะ ของคุณแม่แดงธัญญานะคะที่ควงลูกสาวคนเก่งบีบีเอกนรีค่ะ ไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตสุดพิเศษ พร้อมมีการบอกรักผ่านสื่อเนื่องในวันแม่ปีนี้ด้วยค่ะ
บอกว่าบอกกันทุกวัน
สวยเหมือนแม่
เออ ไม่สนเหมือนพ่อเลยเหรอ
อู้ไหวอ่ะ
เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆ ไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ คุณแม่แดงธัญญาประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน กับคุณลูกบีบีเอกนรี แสดงความรักออกโซเชียลสักเท่าไหร่ งานนี้ค่ะทั้งคู่ก็เลยควงกันมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตสุดพิเศษ ในลุคโทนฟ้าสวยหวานให้ทางจิมทอมสันกับคอลเลกชันวันแม่เนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาตินี้ค่ะ ซึ่งทาง Gossip Star บันเทิงได้เก็บบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นครั้งนี้ของคุณแดงและบีบีทั้งสี่เซตมาฝากทุกคน โดยเป็นภาพสุดอบอุ่น แต่ก็แอบมีเขินกันบ้างนะคะ แต่ว่าก็แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพัน ระหว่างคุณแม่คุณลูกที่แสนจะพิเศษ นอกจากนี้ค่ะ คุณแดงและบีบีก็ถือโอกาสบอกรักผ่านสื่อ พร้อมกับส่ง message ไปถึงคุณแม่คุณลูกทุกท่าน บอกว่าอย่าเขินอายในการแสดงความรักความห่วงใยกันอีกด้วยค่ะ
เราสนิทกัน ก็ยังจะสนิทเวลาเจอเขาก็จะแบบขอกอดอะไรอย่างเงี้ย
คือวันนี้เรามาสายหวาน
มาใส่หวาน
<laughs> ปกติจะเป็น rough love
เออเราเราจะแบบห้าวนิดนึงก็คือบางทีก็อยากกอดอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกอยากขอบคุณเขาที่เขาแบบช่วยทำงานรู้สึกดีใจที่เขาเติบโตเพราะว่าความคิดความอ่านการทำงานรับผิดชอบมากเราเจอคำพูดอะไรดีๆเราก็อยากส่งให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาอะไรเงี้ยเราก็ยังเห็นเขาเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักตลอดวันแม่ก็คือหมายถึงสัญลักษณ์ของความเป็นแม่ลูกที่เราจะต้องแบบอ่ะนึกถึงกันเนาะบางทีมันก็เตือนใจเราอะไรเงี้ยแต่ความรักที่มีให้กันนะมันควรจะให้มีให้กันตลอดสม่ำเสมอ
<laughs> นิดนึง ใช่ค่ะ
แล้วนึกถึงบุพการีนั่นแหละทั้งพ่อและแม่
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้รีบทำค่ะ
สามารถไปชมภาพสายหวานน่ารักน่ารักกับเซ็ตคอลเลกชันวันแม่ได้ที่โซเชียลจิมทอมสันในทุกช่องทางค่ะ